สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำสลัดแขกนะคะ อันนี้ทำแบบหยาบๆนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนะคะ มีมะเขือเทศนะคะ สับลูกเต๋าใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีแตงกวานะคะ มีหอมหัวหอมแขกนะคะ ถ้ามีหอมหัวใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็มีถั่วขาว แล้วมีผักกาดกวางตุ้งเล็กๆนะคะ แล้วก็มี หัว เรดิชต้มนะคะ แล้วก็มี ผัก เนี่ยค่ะ มีผักสองอย่างนะคะ มีผักสะระแหน่ วัตถุดิบของเราก็มีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะโรยหน้าด้วย นี่ก็คือนานนะคะ แม่ย่าเอาไป หั่นนะคะ เอาไปตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เอาไปทอดน้ำมันนะคะ นี่คือน้ำสลัดของเราข้างในก็มี อ่า น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็กระเทียมสับนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ แล้วก็มี ใบของออริกาโน่นะคะ ที่มันเป็นผงๆนะคะ นี่ค่ะ แม่ย่าก็ แล้วก็เกลือป่นนะคะ แม่ย่าก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แม่ย่าจะมายำให้ดูนะคะ เราก็เอาทุกอย่างนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนวางตรงนี้ตรงนี้เท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำ สลัดนะคะ โรยเข้าไปนะคะ โรยลงไป ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่มีน้ำ ไม่มี apple cider เราก็ใช้มะนาวได้นะคะ เพราะว่าแม่แม่ย่าใช้ อ่าสองอย่างรวมกันนะคะ เนี่ยเราก็ปรุงอย่างนี้เลยนะคะ เรากะไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะคลุกนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ ผักทุกอย่าง นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มี มีประโยชน์มากเลยนะคะ มีทั้ง คือผักล้วนๆเลยนะคะ มีถั่ว มี แตงกวา มะเขือเทศ หอม หัวใหญ่ หรือว่าเราใช้หอมแขกก็ได้นะคะ เราก็พอเสร็จแล้วร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะ เอานานที่เราทอดนะคะ โรยหน้าลงไปนะคะ ความจริงแล้วนี่เป็นอาหารของ เลบานิสนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เพื่อนๆ อร่อยค่ะ ของที่อยู่ในครัวนะคะ แม่ย่าก็เอามาดัดแปลงนะคะ ความจริงแล้วมันมีผักเยอะกว่านั้นนะคะ นี่ก็คือที่แม่ย่าหาได้นะคะ นี่ก็คือ สลัดแขกนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ